โอปอล์ ปาณิสรา กับภาพตำนานหลังยกครอบครัวเที่ยวเกาะ เฟรมนี้ทำ FC ตาค้างมาก เพราะความถอดเสื้อของพ่อโอ๊คที่โชว์ความฮอตแบบเต็มๆ เห็นทั้งกล้ามอกกล้ามแขนกล้ามท้อง พร้อมกับแชะภาพอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ตัดภาพมาที่แม่โอปอล์บอกเลยว่าชุดแม่อึ้งกว่าใคร มาในแฟชั่นที่ปิดมิดทั้งตัวที่เรียกได้ว่าคุมทั้งตัวเห็นแค่ตา แต่ต่างกับคุณสามีที่ค่อนข้างเปิดเผยแบบสุดๆ จนโดนคนแซวนึกว่าคนขับเรือ ส่วนพ่อโอ๊คก็คือใส่กางเกงว่ายน้ำตัวเดียว พร้อมตากแดดตากฝน พร้อมเปียกพร้อมกระโดดน้ำปีนผาเข้าถ้ำฝ่าพายุ หล่อขนาดนี้ก็หนีไม่พ้นกับคำว่าแฟนเขาเราเขิน เห็นภาพแล้วเหมือนหลุดกันคนละธีม ไม่รู้จะโฟกัสใครก่อนดี กลายมาเป็นไวรัลขึ้นมา ขณะที่คุณพ่อโอ๊คก็ได้โพสต์ภาพหมู่ในทริปนี้ ถือว่าเป็นอีกสีสันของครอบครัวเลยก็ว่าได้ ซึ่งหากย้อนกลับไปเวลาที่แม่โอปอล์ออกมาทำกิจกรรม adventure เที่ยวทะเลกับครอบครัว หลายคนก็จะเห็น costume ของแม่โอปอล์ที่มักจะปิดมิดชิดแบบที่ว่าแดดไม่ได้แอมสักนิดเดียว ก่อนที่แม่โอปอจะมาเฉลยสาเหตุว่าทำไมต้องแต่งตัวมิดชิดเที่ยวทะเล บอกเลยว่าเป็นสายเที่ยวสายลุย คำว่านอนโรงแรมคืออะไรไม่รู้จัก ตื่นเช้ามาก็กระโดดขึ้นเรือพร้อมเที่ยว แถมเรือที่ไปก็ไม่ใช่เรือยอชต์แต่เป็นเรือชาวประมงไม่มีหลังคา อยู่กันแบบยาวๆ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ถึงแม่จะแต่งตัวแบบมิดชิด แต่บอกได้เลยว่าแม่กล้าลุยนะคะ จนโดนหลายคนเข้าใจผิดว่าแม่เป็นคนเรือ เวลาที่แม่ยืนกินน้ำมะพร้าวคนก็แซวเหมือนเดิม หมอโอ๊คมากับลูก แม่ถือน้ำมะพร้าวก็ยิ่งเหมือนคนขายมะพร้าวเข้าไปอีก
เข้าใจว่าแม่เป็นคนเรือ แล้วเวลาไปอ่ะคือพี่โอ๊คมันจะไปกันพ่อสี่คนพ่อแม่ลูก พี่โอ๊คกับลูกเขาก็เล่นน้ำแม่ก็ยืนรอกินน้ำมะพร้าวรอ คนข้างๆบอกอุ้ยหมอโอ๊คมากับลูกหมอโอ๊คมากับลูกแล้วถือมาเหมือนคนขายมะพร้าวอีก
บวกกับแม่โอปอลเป็นคนผิว undertone เวลาที่โดนแดดจะทำให้ผิวเขียว ถ้ากลับมาทำงานต่อจะใส่อะไรไม่ได้ เลยต้อง save ในจุดนี้ พอได้ฟังแบบนี้แล้วเข้าใจแม่โอปอลเลย เพราะคนอย่างเราๆก็เป็นเหมือนกัน แต่ใดๆก็คือเวลาที่เจอแม่โอปอลตัวจริง สวยเหมือนในรูปทั้งตัวเล็กผิวสวยมาก เรียกได้ว่าพัฒนาความสวยแบบก้าวกระโดดสุดๆ ออร่าความสวยพุ่งขึ้นทุกวัน ซึ่งช่วงนี้หากใครที่ได้เห็นภาพของแม่โอปอลต้องบอกเลยว่าองค์แม่โมเดลลงแล้ว พอทั้งผิวเอย หุ่นเอย ทรวดทรงองค์เอวก็เล็กเพียงแค่ 24 นิ้วเท่านั้น โครงหน้าระดับอินเตอร์ ชนะเลิศในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องรัก แม้กระทั่งเรื่องความสวยที่สตาร์ฟเอาไว้
You did some bad things, but I'm the worst of them.
ภาพแต่ละซีนที่ออกมาก็เผ็ดแซ่บกันเลยทีเดียว ออร่าเต็มเฟรมมาก สะดุดทุกสายตาของแท้ ไม่ว่าจะอยู่ในลุคไหน แม่โอปอก็เอาอยู่หมดทุกลุคจริงๆ
That they could hot, whoa, I look good, wow.
อย่างว่าตัวแม่ยังไงเขาก็คือตัวแม่ ไม่ว่าจะผ่านไปอีกกี่ปี ความสวยสับก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม